ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ตำนานไดอารี่ ตำนานวัดเจดีย์ หรือที่รู้จักกันในชื่อ วัดไอ้ไข่ ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เล่ากันว่าเมื่อก่อนนั้นเคยเป็นวัดร้างเหลือเพียงแต่เจดีย์โบราณ จนเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2500 ได้มีการบูรณะวัดเจดีย์ขึ้นมาใหม่ ทำให้มีพระภิกษุเข้ามาอยู่จำวัด หลังจากมีการก่อสร้างวัดใหม่ ผู้ใดที่เข้ามานอนพักค้างแรมภายในบริเวณวัด ถ้าไม่บอกกล่าวต่อไอ้ไข่ก่อนก็มักจะนอนไม่ได้ต้องโดนก่อกวนอยู่ทั้งคืน เมื่อทำท่าจะหลับก็จะมีเด็กเอามือมาตีหัวบ้าง ดึงขาบ้างก่อกวนอยู่ทั้งคืน ไอ้ไข่วัดเจดีย์คือรูปปั้นแกะสลักของเด็กชายอายุประมาณ10 ขวบตั้งอยู่ที่ศาลาในวัดเจดีย์ เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณวัดแห่งนี้ เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงวัดไปจนถึงต่างจังหวัด เชื่อกันว่าไม่ว่าจะขออะไรก็ตามก็จะได้อย่างที่หวัง โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภและการค้าขาย เชื่อกันว่ารูปปั้นแรกของไอ้ไข่นั้นถูกสร้างขึ้นโดยพ่อเที่ยงจอมขมังเวทหรือผู้ใหญ่เที่ยงเมืองอิน ท่านได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของวิญญาณไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์ จึงได้แกะสลักรูปไม้เป็นเด็กผู้ชาย แล้วนำมาวางให้คนกราบไหว้จนกระทั่งผุพังไปตามกาลเวลา และอยู่มาคืนหนึ่ง พอเที่ยงได้นิมิตเห็นเด็กผู้ชายยืนเปลือยกายพร้อมเอ่ยปากขอให้ช่วยแกะสลักไม้ใหม่ให้ทีตนจะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง พอเที่ยงจึงเอ่ยถามเด็กคนดังกล่าวว่าเป็นใคร เด็กในนิมิตนั้นจึงได้บอกว่าตนชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ มาขอให้แกะสลักไม้ให้ใหม่เนื่องจากของเดิมได้ผุพังไปแล้ว หลังจากนั้นพอเที่ยงจึงได้นำไม้ตะเคียนมาแกะสลักเป็นรูปเด็กชายอีกครั้งในปลายปีพ.ศ. 2524 และเป็นผู้อัญเชิญวิญญาณของไอ้ไข่มาสถิตอยู่ในรูปแกะสลักและประดิษฐานไว้ที่วัดเจดีย์เพื่อให้ผู้ที่ศรัทธามากราบไหว้สักการะจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของไอ้ไข่หรือตาไข่นั้นมีที่มาจากการที่ชาวบ้านแถวนั้นเห็นเด็กวิ่งเล่นอยู่ในบริเวณวัด แต่เมื่อเข้าไปดูก็พบว่าไม่มีเด็กมาพักอาศัยในบริเวณนั้นแต่อย่างใด เหตุการณ์เช่นนี้ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ ชาวบ้านจึงเรียกเด็กที่เห็นนั้นว่าไอ้ไข่ซึ่งเชื่อว่าเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณวัดเจดีย์แห่งนี้ ซึ่งคำว่าไอ้ไข่นั้นเป็นคำที่ชาวบ้านในภาคใต้ใช้เรียกเด็กเล็กๆมีผู้คนพบเจอกับไอ้ไข่มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีใครเดือดร้อนเพราะวิญญาณดวงนี้เลย นอกจากการปรากฏร่างให้เห็นก็อาจจะมีการล้อเล่นกับผู้ที่มาพักค้างแรมในวัด ไอ้ไข่จึงเป็นที่รักของชาวบ้าน ใครมีเรื่องเดือดร้อนวัวควายหรือข้าวของสูญหายก็จะมาจุดธูปบนบานขอให้ช่วยหา ตำนานไอ้ไข่นั้นมีอยู่หลายเรื่องด้วยกัน บางก็ว่าไอ้ไข่คือวิญญาณเด็กที่ติดตามหลวงพ่อทวดเมื่อครั้งที่หลวงพ่อทวดธุดงค์มาถึงวัดร้างแห่งนี้และรับรู้ด้วยญาณของท่านว่าที่นี่มีทรัพย์สินโบราณฝังอยู่ จึงให้วิญญาณดวงนี้เฝ้าดูแลปกปักรักษาทรัพย์สินของแผ่นดินไว้อยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในขณะที่บางตำนานก็เล่าว่าไอ้ไข่คือเด็กลูกชายของชาวบ้านแถวนั้นที่เคยวิ่งเล่นอยู่ในวัดตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นวัดโบราณ ต่อมาเด็กคนนั้นประสบอุบัติเหตุตกน้ำเสียชีวิต วิญญาณของเด็กน้อยซึ่งผูกพันกับวัดก็สิงสถิตที่วัดแห่งนี้ตลอดมา เมื่อปีพ.ศ. 2526 หลวงพ่อเทิมเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ในขณะนั้นได้จัดสร้างเหรียญบูชาไอ้ไข่รุ่นแรกพร้อมกับพัฒนาวัดเรื่อยมา จากการที่ไอ้ไข่เป็นที่นับถือมาอย่างยาวนาน ผู้คนจึงคิดว่าคนรุ่นหลังล้วนมีอายุน้อยกว่าไอ้ไข่ทั้งสิ้นจึงไม่ควรเรียกว่าไอ้ไข่ควรเรียกใหม่ว่าตาไข่จึงจะเป็นการเรียกที่ให้การนับถือมากกว่า แต่ด้วยความที่ผู้คนคุ้นเคยกับคำเรียกขานว่าไอ้ไข่ และภาพที่ทุกคนเห็นจนชินตา คือรูปปั้นของเด็กน้อยที่มีอายุแค่10 ขวบเท่านั้น คนส่วนใหญ่จึงยังเรียกไอ้ไข่อยู่เช่นเดิม ในวัดเจดีย์นั้นยังเต็มไปด้วยสิ่งของที่ผู้เลื่อมใสศรัทธาเอามาเพื่อแก้บน เช่นรูปปั้นไก่ชน ชุดทหาร หนังสติ๊ก ของเล่นต่างๆเป็นต้น ส่วนในบริเวณที่ให้จุดประทัด ก็มีเศษประทัดกองสูงเป็นเนินย่อมๆบ่งบอกถึงแรงศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่ และแสดงถึงผลสัมฤทธิ์จากผู้ที่มาขอแล้วได้รับจากไอ้ไข่ ทุกๆวันจะมีผู้คนหลั่งไหลไปขอพรจากไอ้ไข่ บางส่วนก็มาเพื่อแก้บน จึงทำให้มีเสียงประทัดดังขึ้นแทบจะตลอดเวลา และปัจจุบันวัดเจดีย์ก็ได้เจริญขึ้นมา อุโบสถขนาดใหญ่ถูกก่อสร้างขึ้นตามปัจจัยต่างๆจากผู้ศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่และหลั่งไหลเข้ามายังวัดเจดีย์แห่งนี้ทั้งยังเผื่อแผ่ไปยังชาวบ้านที่อยู่รอบวัดได้มีรายได้จากการจำหน่ายเครื่องบูชาไอ้ไข่ วิญญาณเด็กน้อยดวงนี้จึงเป็นที่พึ่งพาทางใจของทุกคนที่เลื่อมใส เด็กน้อยที่ถูกเรียกว่าเด็กวัดได้รวบรวมศรัทธาจากมวลชนทำให้สร้างวัดเจดีย์แห่งนี้ขึ้นมาใหม่ได้ และเป็นวัดเจดีย์ที่สวยงามมั่นคงดำรงพระพุทธศาสนาสืบไป ก็จบไปแล้วนะครับกับตำนานไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวหรือตำนานที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจ Lorndiary ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม Lorndiary ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ